ดีค่ะ มาพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft และมินิเกมที่เราจะเล่นก็คือ Build Battle นั่นเองนะคะ นี่นะคะ IP แล้วก็พอร์ตเลยนะคะ จดเอาไว้เลย จด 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 ตาลาลด ตด ตด ซ้าย ตด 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 แค่นี้พอ โอเค ไป Build Battle กันเลย หัวข้อแต่ละหัวข้อก็ไม่เหมือนกัน ตอนนั้นเล่นเจอคนไทยด้วยนะคะ ก็ลืมแคสให้ดูเนาะ ก็เลยมาแคสให้ดู มันก็เป็นแบบเหมือน Hide and Seek นะ พูดจริงเลย ก็มาคลิกที่ตัวเดิม <coughs> ตอนแรกมาเจอก็ยังงงๆอยู่นะคะ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบเดิมล่ะ ไม่เป็นแบบอื่นนะคะ นั่นแหละ จำเอาไว้วิธีเล่น โอ้ย แหลก แหลกสะตุงจุงอัง <coughs> โอ้ย เป็นไข้นะคะ เดี๋ยวนี้ไอมากแบบไอจนเจ็บคออะ ไอ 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 ไม่ให้ไอ ไอโว้ย กระจึก โอ้ย ยังไม่ตาย กระจึก ทำไมหน้าจอมันชอบทรยศวะ มีแค่เราสองคนนะพวก เฮ้ย มีน้องกระต่าย ไล่ตีได้ปะวะ เอือ Purple Dragon เอ๊ะ เขามีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอวะ ของอีตัวนู้นแน่ๆเลย แล้วมันกระโดดขึ้นไปแบบหลายสเต็ปมากๆเลยนะคะ เออ เออ เริ่มมีคนเข้ามาแล้ว เจ็ดคนแล้ว แปดคนแล้ว จะมานับแบบนี้ โอ้ย เก้าคนแล้ว เขี่ย อูอิน อู ดูมันไปถึงอะ เอา แล้วกูตกตายด้วยนะ ไม่ใช่อะไร ดูมันไปถึงได้ไงวะ อ๋อ นายไปถึงได้อย่างไร เพราะเขาเล่นปากัวเต่ง เอ้ย เก่งนั่นเอง เต่ง ความเต่งมาจากไหนวะ เออ เออ โอเค ตรง โอเค ช่างมัน เกมโหมด ที่มึงจะทับขี้โกงแต่ทับไม่ได้ <coughs> ไอเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนนะจ๊ะ ใครจะไปอยากเป็นหรอวะ อ่ะ จึ๊ก จึ๊ก โอเค ปากุ ก็ปากัวรอคนเล่นนะคะ แล้วคนไปรุมอะไรกันตรงนั้นเยอะจุง อยากเกมโหมดหนึ่ง หรือว่าอยากอะไร อยากกินส้ม แอปเปิ้ล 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 แฮกเกอร์ เดี๋ยว ใครคือแฮกเกอร์ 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 อ๋อ หวัดดี หวัดดีเพื่อน หวัดดี หวัดดี What the โอ้ here we go เขาเขียนอะไรอะ สร้างอะไรวะ I am hacker โอ้โห ไอ้นี่มันแฮกเกอร์นี่ว่ะ ชิดเฮนเหรอ คิทเช่น ลูกไก่ปะวะ เออ ลองดูนะคะ ลูกไก่ วันปีนี้ปีระกาพอดี คิทเช่นลูกไก่ ถูกปะวะ เออ ถูกไม่ถูกช่างแม่มัน เออเชี่ย ขาลูกไก่เป็นตัวนี้ แก้มไก่สีชมพู ตาบ้องแบวนะคะ อุ๊ย สีดำ ที่มึงไม่รู้จัก kitchen เหรอ Kitchen easy เออ kitchen มัน easy จะ easy มัน easy สำหรับทุกคน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ easy สำหรับเรานะคะ เดี๋ยวเอาสักตัวใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกัน kitchen นี่ โอเค สร้างเหมือนไข่มังกรเอาง่ายๆ เอาไปเลยนะคะ Yes อะ Kitchen ตัวน้อยตัวนิด ออกมาอีกนิดหน่อย แล้วก็ตรงขึ้นมา ตึกตึกตึก สร้างให้ดูสดๆ เออ <coughs> เวลาสร้าง โอ้ย ไอก็ไอจุง เวลาสร้างก็มีให้ 3-4 นาทีนะคะ นี่ดูตามเวลาได้เลย Player มีแปด มีแปดก็ให้มันรู้ไป อันนี้ โอเค แบบนี้ปะวะ <coughs> ไม่ถูกต้องถูก ต่อไปก็มาแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นก็ถูกแล้วนี่วะ เออ เชี่ย เอาเป็นวงรีไปเลยนะคะ เจี๊ยบของเราตัวอ้วนๆหน่อยนะคะ บึบ ดึงออก บึบ บึบ วงรีวงกลมไม่รู้ วงรีวงกลมไม่รู้ วงกลมเหรอ ขึ้นมา ลบ ขึ้นมา ลบ ลบ โอเค วางสี เอ้า สีเหลืองไม่ได้เอามาเหรอ เฮ้ย สีเหลืองสำคัญเลยนะเว้ย จึ๊บ จึ๊บ กึบ กึบ มึบ มึบ บึบ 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 เดี๋ยวค่อยไปแก้จุดช่วงนั้นทีหลังนะคะ โอเค Kitchen ก็คือลูกไก่ ใครพิมพ์ว่า easy ขอให้ง่ายไปเลยก็แล้วกัน ขอให้สร้างได้สวยๆ งามๆ นะจ๊ะ ถ้าไม่สวยนี่โหวตขี้ให้เลยนะ โอเค ขาลูกไก่ ขาลูกไก่ เฮ้ย เดี๋ยวลูกไก่ไม่ต้องมีขาก็ได้นี่หว่า เอาแบบน่ารักน่ารักคุกกี้คุกกี้หน่อยนะคะ มุกมีอันในนี้ ที่ปุ๊บ เฮ้ย น่ารักอะ ทำไม่เสร็จกูก็น่ารักแล้ว เออ รู้จักเพื่อนลีลาคุมะปะ เออ เราจะทำตัวนั้นแหละนะคะ เพื่อนของลีลาคุมะนั่นเอง มันชื่อว่าอะไรวะ โอเค ขุดซี ขุดซีนะจ๊ะน้องหนู โอเคค่ะ มีช่องพอดีเลย น้องไก่เราจะตามุ้งมิ้ง ไม่ใช่เพื่อนของลีลาคุมะแล้ว นี่มันไก่พันธุ์อะไร ทำไมตาแบบแป๋วจุง ทำปีกด้วยนะคะ ไก่ของเราต้องมีปีก เอ้า โอเค มันสร้างระยะ ตรง เอ้า เออ นี่ ไก่ของเรา เอาแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ หรือว่าจะทำแบบ จึ๊บจึ๊บ หาแบบเนี้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบ No we go I don't นี่มึงเสร็จละ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ นั่นไง เติมแก้มไม่ทัน คิทเช่น คิทเช่นไข่ดาวเหรอ และกูสร้างไก่ด้วยนะ ไม่ใช่อะไร โอ้ คิทเช่นนี่ลูกเจี๊ยบไม่ใช่เหรอวะ สวยละกู ตาย อะไร นั่นไง เออ ดีไม่ใช่ นี่มึงจะสร้างคิทเช่นลูกไก่หรือว่าจะสร้างอะไรกันวะ คิทเช่นเป็นลูกไก่นะ ของเราเหรอ อินเดอร์สกา <coughs> I believe ของเรา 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 เข้าซอก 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 ขอกุด เย้ ที่ 3 เออ ได้ที่ 3 พิมพ์ไปก่อนเลย GG yeah โอ้โอ้ พิมพ์ GG ทันนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mew GameCaster ด้วยนะ Yeah ก็มาเล่นให้ดูนะคะ แล้วก็ IP กับพอร์ตก็แจกไปแล้วเนาะ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะ นะ จุ๊บจุ๊บ ตั้งใจสอบด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะคลิปไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะ บาย